ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 นายจุมพลสมสาย ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายมานะมั่นการ ตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นางวนิดาภารการ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม แบ่งออกเป็น 3 ส่วน ในส่วนแรกเป็นการบรรยายเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว และข้อมูลในการปฏิบัติงานทั่วไป ส่วนที่ 2 เป็นการนำเสนอผลการปฏิบัติงาน และส่วนที่ 3 เป็นการนำเสนอผลการปฏิบัติตน ข้อมูลส่วนตัว นางสาว ภัคภร ทองเหลือง เกิดวันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2539 อายุ 26 ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 250 หมู่ 10 ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ 4 เมษายน ปีพุทธศักราช 2565 อายุราชการ 6 เดือน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านวังสะแบง ตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2552 ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านนาจาร ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2558 ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนพิบูลมังสาหาร อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2563 ระดับปริญญาตรี สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ปัจจุบันกำลังศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการสอน ปีพุทธศักราช 2562 ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาล 3 5 ธันวาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2564 สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 โรงเรียนอาเวมาริอา ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2565 สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนชุมชนบ้านวังสะแบง ตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ตามตารางสอนในระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 3 รวมจำนวน 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยบูรณาการผ่านกิจกรรมจัดประสบการณ์ ดังนี้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ จำนวน 1 ชั่วโมง 40 นาที กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จำนวน 2 ชั่วโมง 30 นาที กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม จำนวน 3 ชั่วโมง 20 นาที กิจกรรมเสริมประสบการณ์ จำนวน 1 ชั่วโมง 40 นาที กิจกรรมกลางแจ้ง จำนวน 3 ชั่วโมง 20 นาที และกิจกรรมเกมการศึกษา จำนวน 2 ชั่วโมง 30 นาที รวมชั่วโมงตามตารางสอน จำนวน 240 ชั่วโมงต่อปี ไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. ปฏิบัติหน้าที่เวรกลางวัน วันอังคาร 2. โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายของเด็กประถมวัย 3. โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคมของเด็กประถมวัย 4. โครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาของเด็กประถมวัย และ 5. รับผิดชอบประเมินวิทยฐานะระบบดิจิทัล DPA ด้านที่ 1 ผลการปฏิบัติตน 1.1 ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงต่อเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม 1.2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งกระทำด้วยจิตสำนึก เช่น ความเสียสละ มีน้ำใจ ความเกรงใจ ความยุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจ การมีมารยาทที่ดี ให้ความรัก ความเมตตาต่อศิษย์ ปฏิบัติตนตามแบบแผน ระเบียบข้าราชการ 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา ความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติอาชีพที่สุจริต และมีศักดิ์ศรีของความเป็นครู อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนเองและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศหรือมืออาชีพ 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ประหยัด มัธยัสถ์และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เช่น การพนัน เที่ยวกลางคืน บุหรี่ ของมึนเมา กัญชา ยาเสพติด เป็นต้น 1.4 การดำรงชีวิตตาม 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักความศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้อง แก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งในและนอกเวลาราชการ รักษาชื่อเสียงเกียรติภูมิของความเป็นครู สถานศึกษาและหน่วยงานที่สังกัด เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับบุคคลแวดล้อมอาชีพของตน ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นให้สำเร็จ 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักความศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักความศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและ ด้านที่ 2 ผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแต่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้ได้มีเวทีแสดงออก ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตนเอง 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน บริหารจัดการชั้นเรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง และผู้เรียนมีความสุข อีกทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและการทำงาน มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีการจัดรวบรวมข้อมูล เพื่อจัดทำสารสนเทศและเอกสารประจำวิชาอย่างถูกต้อง สามารถเข้าถึงและใช้ระบบสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เมื่อเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรม ข้าพเจ้าทำการบันทึกและสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียน และรายงานผลให้ผู้บริหารรับทราบอยู่เสมอ 2.4 การทำงานเป็นทีม การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจ ร่วมกับคณะครูในโรงเรียน วางแผนเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู โดยมีการเข้าร่วมการประชุม การอบรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เพื่อนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดีขึ้น 2.5 งานกิจกรรมของสถานศึกษา ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม 2.5 งานกิจกรรมของสถานศึกษา ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม 2.5 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา 2 ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 เป็นอย่างสูงค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณค่ะ